Pom พาปรุงสวัสดีจ้าพี่ๆ จ้า มื้อนี้พาเข้าครัวนะคะ ไปดูวิธีทำการแกงเห็ดโคนค่ะ ซึ่งเห็ดโคนนะคะ เป็นเห็ดที่ออกหลายในภาคอีสานช่วงฤดูฝนค่ะ เข้าครัวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ วันนี้ Pom พาปรุงต้องลาไปแล้วจ้า ขอบคุณนะคะเด้อที่มาเบิ่งคลิป Pom จนจบนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Pom ด้วยเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ